สวัสดีค่ะ ช่องป้ากระปี๋ ชาแนล เนาะค่ะ มื้อนี้ป้ากระปี๋ได้มาถ่ายให้เบิ่งเนาะ ตอนเย็นนี่ได้ยินบ่ค่ะ เสียงนก โอ้โฮ หลายเด้อค่ะ หลายมาก อันนี้อยู่ถนน อ่า ตรงเส้นทางที่ เอ่อ หอนาฬิกาเนาะค่ะ นี่นี่จะมีต้นบักขามอยู่เรียงรายกัน ถ้าถึงสารคามแล้วต้องเจอกับต้นบักขามเนาะค่ะ แต่ที่นี่ เอ่อ ป้าก็เลยมาจอดถ่ายคลิป เสียง เสียงนก เสียงนกฮ้องพู้นน่ะ ดังระงมเซ็งแซ่กันไปหมดเลยจ้ะ นี่ล่ะ อืม เสียงนกฮ้องเนาะ อืม จ้ะ อันนี้ต้นบักขามเด้อค่ะ <coughs> ต้นบักขาม แล้วเพิ่นก็เฮ็ดเป็นทางรถมอเตอร์ไซค์แล่นเนาะจ้ะ อันฝั่งตรงข้ามนั่นเป็นโรงเรียนหลักเมืองค่ะ เป็นโรงเรียนหลักเมืองแล้วก็เป็น อ่า ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอยู่นั่นพร้อมค่ะ พู้นน่ะ โอ้โฮ ได้ยินเสียงบ่ค่ะ เสียงระงมเซ็งแซ่ดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดค่ะ นี่ล่ะค่ะ โอ๊ย ป้าอยากมาถ่ายให้คุณผู้ชม เอฟ ซี ฟังหลายมื้อแล้ว แต่ป้าบ่มีเวลา มื้อนี้ออกมาสิมา อั่น ไลฟ์สดตลาดไนท์บาซาร์จักหน่อย ป้าก็เลย เออ ถือโอกาสมาถ่ายให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟแดงอีกเด้อค่ะนี่ นี่ นี่ เป็นไฟแดงอีก นี่ค่ะ ค่ะ ละเมิง เสียงระงมเซ็งแซ่ไปหมด นี่ ต้น ต้นบักขามค่ะ ต้นบักขาม อืม ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณหก หกโมงกว่าค่ะ มืดแล้วเนาะค่ะ คือจั่งทุ่มสองทุ่มละ หกโมงกว่าเกือบทุ่มหนึ่งละ ป้าก็บ่ได้เบิ่งนาฬิกาจ้ะ พู้นน่ะ นี่ท้องฟ้าค่ะ ป้าก็บ่ได้เบิ่งนาฬิกาว่าตอนนี้เป็นเวลาเท่าใด ฝั่งตรงข้ามก็สิเห็น อ่า มีคนออกกำลังกายค่ะ เพิ่นก็แล่น เพิ่นก็วิ่งเล่นนั่นเล่นนี่กันอยู่เนาะค่ะ ค่ะ นั่นล่ะ ป้าก็เลยถือโอกาสแวะถ่ายซะก่อนค่ะ เพื่อที่จะไปให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ฟังได้ฮู้เนาะว่าเฮาน่ะ ลุกล้ำที่อยู่ของสัตว์เด้ค่ะ พวกนกพวกหยังนี่เฮาลุกล้ำบ่อนอยู่ของเขาหลายเด้ อือแทนที่เขาสิไปอยู่ป่าอยู่หยังเขากลับมาอยู่นำเฮาเด้เที่ยยามมื้อแลงสมัยตะกี้นี่บ่มีจั่งซี้เด้ค่ะ ที่นี่ นี่มีจั่งซี้แล้วเสียงนกเสียงการะงมเสียงแซ่ไปหมดค่ะ นี่ล่ะ เพราะเฮาไปลุกล้ำที่อยู่ของเขาค่ะ ไปลุกล้ำที่อยู่ของเขา ไปถางป่าถางโคกเพื่อมาปลูกเป็นบ้านปลูกเป็นซองอยู่ ที่นี่เขาก็มาลุกล้ำเฮาเด้ เขาก็มาอยู่ อยู่กับเฮาเที่ยเกาะอยู่นำต้นไม้นี่ล่ะค่ะจักว่าต้นใดเป็นต้นใดแน่เรียงรายกันเต็มไปหมดเขาก็มาอยู่นำเฮาค่ะ ฟังเสียงเอาโลดค่ะระงมเสียงแซ่ไปหมดเบิ่งแต่ถนนเป็นหยังค่ะ ถนน นี่ ขี้นกนี่เต็มไปหมดเลยค่ะ ถนนสวยๆงามๆถ้าบ่มีขี้นกขี้กาจั่งซี้ก็สิดีเด้จ้ะค่ะ นี่ล่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เสียงนกเสียงกาพู้นน่ะ โอ้ยได้ยินบ่ค่ะได้ยินบ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะได้ยินบ่พู้นน่ะ เสียงระงมเสียงแซ่ไปหมดเลยค่ะ เสียงแซ่เสียงแซ่เสียงระงมไปหมดค่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็อย่าได้ไปลุกล้ำเด้อพอส่ำนี้ล่ะพอส่ำนี้อย่าได้ไปลุกล้ำอย่าได้ไปแย่งที่อยู่ของเพิ่นให้เพิ่นได้อยู่ตามภาษาเพิ่นเนาะจ้ะเฮาก็อยู่ตามภาษาเฮาพอแล้วล่ะค่ะพอแล้วล่ะอย่าไปเอาอีกอย่าไปเอาอีก ผู้ใดมีแล้วก็พออย่าไปลุกล้ำอย่าไปล้ำอาณาเขตเพิ่นพอแล้วพอแล้วให้เพิ่นได้มีบ่อนอยู่คันเพิ่นบ่มีบ่อนอยู่เพิ่นก็ต้องมาอยู่กับเฮาแบบนี้ล่ะค่ะ เพิ่นต้องมาอยู่กับเฮาแบบนี้ล่ะเฮาก็หนวกหูค่ะ แถมขี้เพิ่นก็ขี้ทั่วขี้นั่นค่ะ นี่ล่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เอ่อ อย่าไปลุกล้ำอาณาเขตของเพิ่นเนาะจ้ะเราอย่าไปลุกล้ำอาณาเขตของเพิ่นเด้อปล่อยให้เพิ่นอยู่เราก็อยู่ของเราไป อย่าไปอั่นลุกล้ำเพิ่นค่ะคันเราลุกล้ำเพิ่นเพิ่นก็ลุกล้ำเราจั่งซี้ล่ะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีจ้ะ